กว่าเราจะออกมาเป็นรายการผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆ
ไส้ล้นแบบล้นเวอร์เวอร์
คือยังไม่ทันชิมเลย
แบบ
ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเรียกในแง่ของแบบแซลมอนมีความนุ่ม แล้วก็
ฉ่ำไหมคุณยี่
อันนี้ซื้อเลย
ปวดเน้น
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seafood Therapy นะคะ กับอีหลานคนดีคนเดิมค่ะ วันนี้อาจจะพาเพื่อนๆทุกคนนะ มาดูว่าขั้นตอนเบื้องหลังเนี่ยกว่าเราจะออกมาเป็นรายการผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆ เราต้องผ่านการชิมผ่านขั้นตอนอะไรกันบ้างนะ ตามมาดูกันเลยค่ะ อาเจบอย
ขา
ตาม plan น่ะมันจะเป็นพวกแบบเซตข้าวเต้าหู้ใช่ปะ
ใช่แล้วเป็นแบบ
ที่เป็นแนวไส้ทะลักไส้ทะลัก
ไส้ล้นแบบล้นเวอร์เวอร์
อ่ะแล้วมันก็จะมีอะไรบ้างลูกถ้าตามเนี้ย
ก็จะมีอ่าใช่ก็มีแซลมอนลาวาแล้วก็มี fresh แซลมอนเป็นทูน่าโชยุแล้วก็อาบิโกะลาวาแซลมอน cheese bomb แล้วก็ crab stick แล้วก็อุนางิแล้วก็เป็นวากิว
อ่า เดี๋ยวก่อนแซลมอน chess bomb มันคืออะไร เล่นหมากรุก
เป็นแบบ
bomb แซลมอนหมากรุก
เป็นแบบลาวาแบบไหลเยิ้ม
ทุกคนคะ อยากให้ดูนะคะ การสะกดคำคือยังไม่ทันชิมเลย
เดี๋ยวชิมแล้วจะอร่อยตามตามเองชิมแล้วอร่อยตามเอง
อ่ะ อ่ะ มา present มีอะไรบ้าง
โอเควันนี้เราก็จะเริ่มหน้าเอาเป็นแซลมอนลาวาก่อน
เดี๋ยวอันนี้ก็คือ
ไอแซลมอนเราก็ให้แบบไม่น้อยหน้าเท่าแซลมอนเลยให้แบบ
แล้วไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
ล้นๆจริง ซื้อแล้วมาทานกันเองนะคะว่ามันแบบว่าแบบคุณที่ต้องดูด้วยค่ะ
แล้วเข้าไปขึ้นชื่อหน้าต่างๆด้วยภาษาไทย
เบาๆก็เถอะ
ไม่เอา
เหมือนเป็นทหาร
ดูไทยแลนด์นะ
เบาๆน่ากินมาก
ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
หอมจัง
เอาใหม่
สองสี่หกแปดแปดหน้าของเราคุณลูกค้าต้องซื้อแน่ๆใช่ไหมครับคุณลูกค้าขา
ไม่ต้องชิมก่อน
ได้ค่ะ
ถ้าในแง่ของ appearance เนาะแต่ดูปูอัดมันไม่ค่อยฉ่ำป่ะถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนน่ะ
งานต้อง
คือคือแค่กังวลว่าเวลาเราวางให้ลูกค้าเลือกกันน่ะแล้วอาจจะแบบเออเลือกใช่แล้วก็ตัวทูน่าเนี่ยค่ะพอเราหมักตัวซอสโช
A few moments later.
โอเคเอาไปเป็นการบ้าน
ใช่อันดับต่อไปเนอะคือหลังจากที่เราแบบพิจารณาเรื่องของ appearance หรือหน้าตาน้องแล้วเนี่ยเราก็จะมาชิมซึ่งถ้าชิมผ่านนี่หลานแล้วเนี่ยก็จะเป็นการชิมของน้องๆที่ออฟฟิศกันนะ
เราจะเริ่มจากตัวเป็นอ่าแซลมอนลาวา
แซลมอนลาวา
ใช่
ก็คือมองว่า texture เนี่ยมันโอเคอยู่ในแง่ของแบบแซลมอนมีความนุ่มแล้วก็มีความกรอบจากตัวหัวหอมหอมทอดดีครบรสอยู่นะหวานเค็มหวานเค็มมันครบคิดว่านี้ผ่าน
โอเค
อันนี้ได้
หนึ่งเลย
อันนี้เราเรียกว่าอะไรนะ น้องอีบิโกลาวา
อีบิโกะอีบิโกะลาวา อืม
อืม
ฉ่ำไหมคุณยี่
อันนี้ซื้อเลย
ดี หมดแล้วอันนี้แปดแปดหน้าที่เราก็มีแก้ไขสามหน้า
โอเค เดี๋ยวเจ๊บอยทำ เหมือนที่เราเคยทำทุกครั้งก็คือวางหน้าที่เราแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะ ให้น้องในทีมที่ออฟฟิศเขาได้ชิมกัน
อือฮึ ได้
แล้วดูคอมเมนต์สุดท้ายว่าเป็นยังไงอืม
อือฮึ
เนาะ แล้วก็คือบอกราคาด้วยว่าขายที่เท่าไหร่นะโอเค
ได้ค่ะ
ประมาณนี้เดี๋ยวเราตามกันมาดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่อันชิมแล้วทีมปรับกันแล้วเนี่ย น้องๆในออฟฟิศพี่ๆในออฟฟิศของเราเนี่ยเห็นด้วยกับเราไหม ถึงจะผ่านไปถึงขั้นตอนสุดท้ายให้ทุกๆคนได้ชิมแล้วก็คือได้ได้เลือกได้เลือกซื้อกันเนาะอืมค่ะ
ใช่ โอเค
มอนลาวา
ดีที่สุดอันเนี้ย
หอมกระเทียมเจียวมาก อร่อยอ่ะ
เราจะไม่บอกว่าซอสเราทำมาจากส่วนผสมอะไรบ้างนี่มัน
ซอส
มัน เราต้องลดซอสมานิดนึงแล้วก็เลยนี่
มันหวานไม่ออกเค็มอะไรเท่าไหร่
อืมอืมอืม
ว่ามีอะไรติบอกได้เลยนะ
ให้เขาเคี่ยวก่อนสิเขายังไม่กินกลืนเลย
ดีอร่อยมาก
อร่อยไหมครับพี่เอ
อร่อย อร่อย
ดี
เฮ้ยดีดีดีมาก
ดีไหม แต่เราซื้อไหม
ซื้อไหมซื้อไหมซื้อซื้อซื้อ
เนื้อปูอัดเน้นๆ
โปรอัดโปรตีนของเรา
อืม
ดี
ดีค่ะ
ดีมาก
เมื่อกี้ยังก็ได้รับคอมเมนต์มาจากเพื่อนๆทุกคนแล้วนะในออฟฟิศก็คือหลักๆแล้วราคาดีเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะว่าราคาเท่าไหร่ยังไง ในแง่ของรสชาติแล้วก็วัตถุดิบต่างๆเนี่ยไม่ได้ติดอะไรเลยนะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของทางทีม Operation แล้วว่าจะต้องทำยังไงให้ได้สูตรตามที่ อาร์ ดี เขาทำมา แล้วก็สามารถที่จะทำให้ได้มาตรฐานในทุกๆคำนะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยรอชิมกันเลยนะ
ซูชิหน้าล้นของเราจะเริ่มขายในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปลิ้มลองความจึ้งความฟินของน้องได้เลยที่ Tops และ Gourmet Market สาขาใกล้บ้านทุกคนเลยนะคะ
วันนี้แหละแล้วก็ทีมงาน Seafood Therapy ต้องขอลากันไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อะไรเยิ้มก่อน
ชีส
เออ
เยิ้มเยิ้มต่อไปต้นหอมแล้วก็จะท็อปปิ้งด้วยไข่แซลมอนวันนี้จะมาตีคู่คุณยี่นะ โล จี ไอ